สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องน่าสนใจที่หลายคนอาจยังไม่รู้ นั่นก็คือภาวะติดน้ำตาล หรือที่เรียกว่า Sugar Blues กันค่ะ มันคืออะไร ทำไมหลายคนถึงหลีกเลี่ยงน้ำตาลไม่ได้สักที มาฟัง10เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับ Sugar Blues กันเลยค่ะ ภาวะติดน้ำตาลคือการเสพติดน้ำตาลในรูปแบบหนึ่ง ทำให้ร่างกายโหยหาน้ำตาลในปริมาณที่มากกว่าปกติ แม้จะพยายามควบคุมการบริโภคแล้ว แต่ก็ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำให้เกิดผลเสียทั้งสุขภาพและอารมณ์ได้ค่ะ เวลาที่เรากินน้ำตาล สมองจะหลั่งสารโดปามีน ซึ่งทำให้เรารู้สึกดีคล้ายกับเวลาที่ใช้สารเสพติด จึงทำให้หลายคนติดใจ และโอยหาน้ำตาล โดยไม่รู้ตัว คนที่ติดน้ำตาลจะมีอาการเช่น อยากกินขนมหวานบ่อยๆรู้สึกกระวนกระวาย ถ้าไม่ได้กินน้ำตาล หรือรู้สึกง่วงและหมดพลัง เมื่อไม่ได้ทานของหวาน ข้อที่ 4 ภาวะติดน้ำตาลไม่ใช่แค่การกินของหวาน หลายคนเข้าใจว่าติดน้ำตาลหมายถึงชอบกินของหวาน แต่จริงๆ แล้ว อาหารหลากหลาย เช่นขนมปังข้าวขาว หรืออาหารแปรรูป ก็มีน้ำตาลแฝงอยู่ ทำให้เราติดน้ำตาลโดยไม่รู้ตัวค่ะ ข้อที่ 5 น้ำตาลทำให้เกิดปัญหาสุขภาพ การกินน้ำตาลมากเกินไป อาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพ เช่น โรคเบาหวาน โรคอ้วน โรคหัวใจ และแม้กระทั่งการเกิดริ้วรอยก่อนวัยค่ะ ข้อที่ 6 น้ำตาลทำให้อารมณ์แกว่ง เมื่อเรากินน้ำตาลมาก ระดับน้ำตาลในเลือดจะพุ่งสูงขึ้นและลดลงอย่างรวดเร็ว ทำให้อารมณ์เรามักแกว่ง สลับกันระหว่างดีใจและหงุดหงิดได้ง่าย ข้อที่ 7 การเลิกติดน้ำตาล ไม่ใช่เรื่องง่าย เสี่ยงบรรยาย เช่นเดียวกับการเลิกยาเสพติด การเลิกติดน้ำตาลต้องใช้เวลาและความอดทน เพราะร่างกายจะมีอาการขาดหรือถอนน้ำตาลในช่วงแรก ทำให้หลายคนถอดใจกลับไปกินเหมือนเดิม ข้อที่ 8 น้ำตาลแฝงอยู่ในอาหารหลายชนิด แม้ว่าเราจะพยายามเลี่ยงน้ำตาลในเครื่องดื่มหรือขนม แต่ต้องระวังน้ำตาลแฝงที่มักมีอยู่ในซอส น้ำสลัด หรืออาหารสำเร็จรูปอีกด้วยค่ะ ข้อที่ 9 วิธีลดน้ำตาลอย่างปลอดภัย การลดน้ำตาลควรทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป เช่น เปลี่ยนจากการดื่มน้ำอัดลมมาเป็นน้ำเปล่า หรือทานผลไม้สดแทนของหวาน เพื่อให้ร่างกายปรับตัวได้ง่ายขึ้นค่ะ ข้อที่ 10 ความสุขแบบไม่ต้องใช้น้ำตาล การทำกิจกรรมที่สนุก เช่น ออกกำลังกาย ดูหนัง หรือทำอาหารเพื่อสุขภาพ ก็ช่วยเพิ่มความสุขได้ โดยไม่ต้องพึ่งน้ำตาลค่ะ ลองเปลี่ยนไลฟ์สไตล์และค้นหาสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขได้ โดยไม่ต้องเติมน้ำตาลดูนะคะ นี่คือ 10 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับภาวะติดน้ำตาล Blues หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้และแรงบันดาลใจในการดูแลสุขภาพกันมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆจากเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ